Three, two, one, go.
พี่บอสชื่ออะไรคะ นี่หนูถาม เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ พี่บอสชื่ออะไรคะ หนูถามแหละ ไม่ได้กวนใช่ไหม พี่บอสกินข้าววันละกี่แก้วคะ งูเขียวสีเขียวไง งูเขียวก็สีเขียวไง งูเขียวสีฟ้ามั้ง ใช้ยาสีฟันอะไรสระผมคะ ทำไม ผมพี่ยังไม่ได้ขาวนะ พี่บอสพูดไทยหน่อยค่ะ พี่บอสพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ นี่มีคนบอกว่าเป็นห่วง ให้บอสนอนครบวันละแปดแก้ว ใช่เหรอ เนี่ย รู้เลยนะว่าศิลปินเป็นคนยังไงอ่ะ แฟนคลับก็เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะ <coughs> มันเป็นกฎของแรงดึงดูดแหละเนี่ยเชื่อว่านะ อืม